เริ่มต้นปีใหม่ต้อนรับปี 2021 ด้วยเหล่าเกมสนุกมาใหม่ในเดือนมกราคม ที่ทางอิงได้คัดสรรมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้มาติดตามกันต่อค่ะสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีทั้งเกมเนื้อเรื่องสนุกเกมผจญภัยมันๆรวมไปถึงเกมเล่นเพลินที่คุณอาจจะชอบกัน อิงก็ได้อัดแน่นเกมต่างๆมาแนะนำกันถึง 10 เกมด้วยกันเลยค่ะ หากว่ามีเกมไหนที่คุณโดนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วตามมาดูกันเลยนะคะ มาประเดิมกับเกมแรกกับเกมแนว RTS ที่ทางผู้เล่นจะได้มาบริหารจัดการทรัพยากร พร้อมทำสงครามกับผู้รุกรานบ้านเมืองเรากันให้สนุก อย่างเกมที่มีชื่อว่า Stronghold Warlords ถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์เกม Stronghold ไตรภาคที่ทำออกมาให้สาวกได้เสพกันต่อ โดยในภาคนี้ผู้เล่นจะได้มาสนุกกับการสู้รบของทหารจักรพรรดิจีนกับชาวมองโก และก็กองทัพซามูไรญี่ปุ่น ทางผู้เล่นจะมาเป็นผู้บัญชาการวางแผนกลยุทธ์ในการจัดสรรทรัพยากร และบริหารจัดการเหล่ายูนิตในการสู้รบ ลุยสมรภูมิด้วยเหล่ากำลังพลอันแข็งแกร่ง เกมนี้เราสามารถอัปเกรดขุนศึก จัดสรรทักษะความสามารถของพวกเขาให้พร้อมรับกับทุกสถานการณ์ต่างๆ บวกกับการควบคุม AI ไปทั่วสนามรบได้อย่างอิสระส่วนการสร้างบ้านในเมืองก็ต้องบริหารจัดการให้เพียงพอต่ออุตสาหกรรมต่างๆ ค่ะ ทั้งด้านกองทัพ บริหารจัดการแหล่งเงินทุน ภาษีอากรของประชาชน และก็จัดการสวัสดิการของชาวบ้านให้ดี ทุกอย่างจะช่วยเกื้อหนุนให้เมืองของเรานั้นค่อยๆเติบโตและมีกำลังพลที่พร้อมรบแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองค่ะโดยเกมนี้ก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องที่จะให้ทางผู้เล่นค่อยๆไต่เต้าดินแดนของเราให้เติบโตและมีระดับที่ยากขึ้น ส่วนอีกโหมดก็จะเป็นโหมดสงครามย่อยที่ทางผู้เล่นจะได้มาสู้รบกับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆในรูปแบบออนไลน์นั่นเองสำหรับตัวเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 27 มกราคมในปี 2021 บนเครื่องเล่น PC สามารถไปติดตามกันได้จากใน Steam เลยค่ะ เดี๋ยวอิงพามาดูเกมแนว dark fantasy กันต่อ ในรอบนี้เราจะมายืนหยัดเป็นความหวังสุดท้ายของมวลมนุษยชาติ เพื่อประจันหน้ากับเทพเจ้าผู้น่ากลัวภายในเกมที่มีชื่อว่า Gods Will Fall เกมแนว Action RPG ในมุมมองด้านบนที่จะมีการบอกเล่าเรื่องราวของโลกที่ถูกปกครองโดยเทพเจ้าทั้งปวง หากผู้ใดไม่บูชาเทพเจ้านั้นจะต้องพบเจอกับความตาย และด้วยเหตุนี้เองค่ะเหล่ามนุษย์หญิงชายทนไม่ได้กับความโหดร้าย ต่างต้องตั้งกลุ่มนักรบเซลติก และจับดาบลุกขึ้นมาต่อกรกับเหล่าเทพเจ้าเผชิญหน้ากับกองทัพสัตว์ประหลาดในอาณาจักรเพื่อความอยู่รอดโดยเกมนี้ก็มีเหล่าตัวละครให้เลือกเล่นทั้งหมด 8 ตัว แต่ละตัวละครก็จะมีอาวุธ และทักษะ skill อันแตกต่างกัน ออกไปสำรวจพื้นที่โบราณสถาน พร้อมบุกกำจัดเหล่าศัตรูตามอาณาจักรของเทพเจ้าแต่ละองค์ เพื่อช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ให้รอดปลอดภัยจากความสิ้นหวังที่เทพเจ้าบันดาลให้ อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีเรื่องราวที่น่าติดตามให้ทางผู้เล่นได้เสพกัน บวกกับการไขปริศนาลึกลับของเทพเจ้าโบราณแต่ละองค์กันให้สนุกส่วนงานภาพกราฟิกก็ทำออกมาในแนวการ์ตูนสไตล์ตะวันตกที่ดูน่าเล่นอยู่ค่ะ สำหรับเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 29 มกราคมในปี 2021 บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 Xbox One และก็ Nintendo Switch ค่ะ ในเกมต่อมาอิงขอแนะนำเกมสายแว้นกันหน่อยกับเกมแข่งรถมอเตอร์ไซค์ที่ทำซีรีส์เกมออกมาได้หลากหลายภาคแล้ว มาคราวนี้ทางซีรีส์ Ride ก็ได้ส่งภาคต่ออย่างเกม Ride 4 ออกมาให้สาวกได้เล่นกัน โดยตัวเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมแนว racing ที่จะพาผู้เล่นมาสนุกกับการขับรถมอเตอร์ไซค์อันสุดเฟี้ยวฟ้าวของเรา ออกไปซิ่งบนสนามแข่งอันหลากรูปแบบ ทางผู้เล่นจะได้มาสัมผัสบรรยากาศรูปแบบการแข่งขันที่ดูสมจริง ชวนให้เราอินตามมาพร้อมกับการปรับปรุงระบบหน้าจอฟังก์ชันอิเล็กทรอนิกส์ที่ดูสมจริงขึ้นกว่าเกมภาคก่อนๆ และก็ยังมีการปรับปรุงในเรื่องของโมเดลรถมอเตอร์ไซค์ ปรับแต่งภาพกราฟิก รวมไปถึงพื้นผิวบนสนามแข่งที่อิงตามจริงหมดทุกประการแถมตัวเกมนี้ก็ยังมีการเพิ่มมอเตอร์ไซค์คันเจ๋งเข้ามาในเกมกว่า 250 คัน มีแบรนด์ชั้นนำมาให้เลือกกันกว่า 25 แบรนด์อีกด้วย นับว่าเป็นเกมแข่งรถมอเตอร์ไซค์ที่ดูน่าสนใจค่ะ ใครที่อยากติดตามตัวเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 21 มกราคมในปี 2021 บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One และก็ Xbox Series X ค่ะ เรามาดูเกมเอาชีวิตรอดกันบ้าง หลายคนน่าจะชอบกันค่ะ อิงก็ขอเสิร์ฟเกมน่าเล่นในสไตล์ MMO Survival Sandbox รูปแบบออนไลน์มาให้ทุกคนได้ลิ้มลองกันกับเกมที่มีชื่อว่า Survival Lost Way แน่นอนนะคะว่าภายในเกมนี้ ผู้เล่นจะได้มาเป็นหนึ่งในผู้เอาชีวิตรอด ที่ต้องดิ้นรนหาทรัพยากรทั้งน้ำและอาหารมาประทังชีวิต พร้อมรวบรวมอาวุธอุปกรณ์ต่างๆ มาสร้างเป็นที่หลบภัย สร้างอาวุธอุปกรณ์เพื่อป้องกันตนเองจากผู้ไม่หวังดีและสิ่งมีชีวิตอันน่ากลัว ภายในโลกที่ล่มสลายหลังเกิดเหตุการณ์ไวรัสแพร่ระบาดเมื่อ 20 ปีก่อน ส่งผลให้มีคนตายเป็นจำนวนมากเลยค่ะตัวเกมนี้ก็มีระบบเกมที่ดูคล้ายคลึงกับเกม Survival ทั่วไป ทางผู้เล่นนั้นสามารถออกล่าสัตว์ทำฟาร์มได้ แถมยังมีระบบการ craft ของที่เข้าใจได้ง่าย เพียงแค่เปิดเมนูก็สามารถเห็นวัตถุดิบต่างๆที่ใช้ในการ craft สิ่งของนั้นๆ ไปจนถึงการสร้างที่พักอาศัยเครื่องใช้ต่างๆในการอำนวยความสะดวกในแต่ละวัน ซึ่งเกมนี้เราอาจจะโดนผู้เล่นอื่นบุกโจมตี หรือว่าเข้ามาทำลายได้อีกด้วยสำหรับเกมนี้ก็มีโหมดให้เล่นกันทั้งแบบเล่นคนเดียว โหมดออนไลน์ PVP โหมดออนไลน์ Co-op และก็ออนไลน์แบบแลนซึ่งหากคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจก็สามารถไปติดตามกันได้ ตัวเกมนี้เปิดวางจำหน่ายในช่วงเดือนมกราคมในปี 2021 บนเครื่องเล่น PC ค่ะ สำหรับเกมต่อมาขอแนะนำกับเกม Action RPG ในสไตล์ Dark Fantasy ที่มาพร้อมกับเรื่องราวชวนติดตาม อย่างเกมที่มีชื่อว่า Ender Lily Quietus of the Night โดยเกมนี้ได้นำเสนอเรื่องราวของสาวน้อยนามว่าลิลลี่ที่ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตนเองอยู่ในดินแดนที่ถูกทำลาย ด้วยสายฝนแห่งความตายที่ตกลงมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด กลับทำให้เหล่ามนุษย์และสิ่งมีชีวิตกลายเป็นผีดิบ และโลกแห่งนี้ก็เกิดความโกลาหลจนกลายมาเป็นพื้นที่อันรกร้างขึ้นในทันตา งานนี้เธอต้องออกเดินทางไปตามโลกที่ถูกต้องสาป สำรวจพื้นที่ รวบรวมพลังอัญเชิญดวงวิญญาณเพื่อมาปกป้อง พร้อมชำระล้างเหล่าผีดิบทั้งหมดให้หมดสิ้นไปค่ะ เกมนี้เราจะได้มาปะทะกับเหล่าปีศาจร้ายอันน่ากลัว และวิญญาณผู้พิทักษ์ของเรานั้นก็จะคอยช่วยต่อสู้กับเหล่าศัตรู เพื่อดำเนินเรื่องราวไปจนถึงบทสรุปของเกมได้อย่างต่อเนื่องสำหรับเกมนี้ก็มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามดี บวกกับเอฟเฟกต์การต่อสู้ที่ดูจัดจ้านในธีมโลกอันโหดร้าย คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจก็สามารถไปติดตามกันได้ ตัวเกมจะมีกำหนดวางจำหน่ายในช่วง Early Access ในวันที่ 21 มกราคม ปี 2021 บนเครื่องเล่น PC สามารถไปติดตามกันได้จากใน Steam เลยค่ะ ผ่านกันไปแล้วถึง 5 เกมนะคะ เดี๋ยวอิงขอจัดเกมแนวผจญภัยมาแนะนำกันต่อ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Wild Terra 2 New Land ถือว่าเป็นเกมแนว MMORPG Sandbox ที่ผู้เล่นจะได้มาออกผจญภัยไปในโลกยุคกลางอันสุดแฟนตาซี ที่มีระบบ gameplay การเล่นคล้ายกับเกม Diablo แต่จะมีระบบอื่นๆเข้ามาเสริมเช่นการสร้างบ้าน การ craft item เลี้ยงสัตว์ ทำฟาร์ม และกิจกรรมตกปลาเพื่อให้ทางผู้เล่นได้มีอะไรทำนอกเหนือจากการตี monster ทั่วไปค่ะโดยตัวเกมนี้ก็ได้นำเสนอจุดเด่นในเรื่องของดินแดนที่ทางผู้เล่นสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ จะเป็นการสร้างที่อยู่อาศัย ล่าสัตว์ทำฟาร์ม หรือแม้กระทั่งการออกสำรวจในโซน PVE หรือโซน PVP ก็ดูท้าทายดี ตัวเกมจะเน้นการออกผจญภัยไปในดินแดนใหม่ๆ มีเรื่องราวที่น่าติดตามรอคอยให้ไปสัมผัสกัน แถมตัวเกมนี้ก็ยังมีระบบที่ดูน่าสนใจอย่างเช่นระบบการสร้างบ้านได้หลายชั้น ซึ่งแต่ละชั้นนั้นเราก็ยังสามารถเข้าไปเดินสำรวจหรือทำการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้ รวมไปถึงระบบกลางวันและกลางคืน ฤดูกาลต่างๆ และสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยน ไปจนถึงระบบสัตว์เลี้ยงที่ทางผู้เล่นสามารถจับพวกเขานำมาฝึกฝนเพื่อใช้ในการต่อสู้ และก็ยังมีระบบอื่นๆอีกมากมายที่คุณต้องมาติดตามกันต่อค่ะ โดยเกมนี้ก็มีกำหนดวันจำหน่ายวันที่ 29 มกราคมในปี 2021 บนเครื่องเล่น PC สามารถไปหาซื้อได้ใน Steam เลยค่ะ รอบนี้ขอเอาใจสาวกเกมสยองขวัญที่เห็นตัวเกมนี้แล้วอาจทำให้นึกถึงเกม Silent Hill ที่เตรียมมาเปิดให้ทางผู้เล่นได้เขย่าโลกคู่ขนาน พร้อมเปิดเผยปมความลับของเรื่องราวภายในเกมที่มีชื่อว่า The Medium นับว่าเป็นเกมแนว Psychological Horror ที่จัดเต็มด้านบรรยากาศอันดูน่ากลัว และการแก้ไขปริศนาของโลกเบื้องหลัง โดยเกมนี้ผู้เล่นจะมารับบทเป็นมาเรียน หญิงสาวที่สูญเสียลูกของตนเองไป และเริ่มมีอาการเห็นภาพหลอนวิญญาณในมิติแห่งวิญญาณ จนนำพาให้เธอเดินมาถึงเมืองคราคูฟประเทศโปแลนด์ และทางมาเรียนนั้นก็มาถึงโรงแรมที่ถูกทิ้งร้างแห่งหนึ่ง เมื่อหลายปีก่อนเป็นสถานที่เกิดโศกนาฏกรรมอันน่ากลัว ซึ่งทางผู้เล่นที่สามารถเข้าถึงทั้งสองโลกได้จะต้องมาไขปริศนาของโลกจริงและโลกคู่ขนาน พร้อมมาเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตอันแปลกประหลาดที่เรียกว่ามอล คราวนี้เราจะได้มาสัมผัสกับเรื่องราวลึกลับซับซ้อนผ่านตัวละครหลักซึ่งเป็นสื่อกลางของเรื่องราวทั้งหมด แถมเกมนี้ก็ยังมีการแต่งเพลงมาจากทีมพัฒนาของ Silent Hill มาช่วยบรรเลงเพลงให้เกมดูน่าสยองมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบเกมสไตล์นี้แนะนำเลยนะคะว่าต้องมาติดตามกัน เกมจะเปิดวางจำหน่ายในวันที่ 28 มกราคมในปี 2021 บนเครื่องเล่น PC และก็ Xbox Series X ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมสงครามผสมวางแผนต้องมาดูกันต่อเลยค่ะ อิงก็ขอหยิบเกมที่มีชื่อว่า Iron Conflict มาทำการแนะนำกันหน่อย ถือว่าเป็นเกมแนว Real Time Strategy ที่ทางผู้เล่นจะได้มามันกับสงครามจักรกลตั้งแต่ยุคสงครามโลกไปจนถึงยุคปัจจุบันอันประกอบไปด้วยรถถัง เครื่องบิน และหน่วยทหารราบ ซึ่งทางผู้เล่นสามารถปรับแต่งอุปกรณ์ในแต่ละส่วนได้ และกองกำลังของผู้เล่นนั้นแต่ละคนจะมีความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันสำหรับ gameplay เน้นการเล่นแบบมุมมองระยะไกลที่ทางผู้เล่นสามารถซูมเข้าซูมออกได้ ส่วนสนามรบหรือว่าแผนที่นั้นก็จะมีขนาดใหญ่สามารถรองรับผู้เล่นได้ถึง 10 คนต่อฝั่ง แผนที่จะมีการแบ่งเป็นภูมิประเทศเป็นแบบทะเลทราย เป็นแบบป่าเขา หรือเป็นเมือง เราสามารถทำการวางแผน หายุทธวิธีเพื่อให้สอดคล้องกับภูมิประเทศนั้นๆ โดยทางผู้เล่น 1 คนสามารถเลือกได้ 3 unit แต่ละ unit ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรา เราสามารถหยิบมาวางกลยุทธ์สร้างความได้เปรียบได้ และในอนาคตตัวเกมก็จะมีการอัปเดตเกมใหม่ๆ ระบบใหม่ และก็ยังมีแผนในอนาคตที่จะทำให้เกมนี้รองรับภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบอีกด้วยค่ะสำหรับเกมนี้มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 8 มกราคมในปี 2021 บนเครื่องเล่น PC สามารถหาซื้อได้จากใน Steam เพื่อนๆ คนไหนสนใจสามารถไปกดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ ในเกมถัดมาขอเอาใจสายนักปรุงยาที่ต้องห้ามพลาดเกมนี้ อิงขอแนะนำกับเกมสาวน้อยปรุงยาที่ทำภาคต่อออกมาให้สาวกได้ติดตามกันอีกแล้ว ภายในเกมที่มีชื่อว่า Atelier Ryza 2 Lost Legend and the Secret Fairy ซึ่งตัวเกมนี้ก็เป็นเรื่องราวช่วง 3 ปีต่อมาจากเกม Atelier Ryza Ever Darkness of the Secret Hideout ตัวละครเอกของภาคนี้ก็ยังคงเป็นไรซ่าคนเดิม เพิ่มเติมคือเธอคนนี้เรียนรู้ฝึกฝนการปรุงยา และเติบโตเป็นอาจารย์สอนปรุงยาบนเกาะเคอร์เคนมาพร้อมกับทักษะความสามารถใหม่ๆ และเหล่าพวกพ้องที่จะมา support การผจญภัยครั้งใหม่ของเธอให้สนุกมากขึ้น แถมเกมนี้ก็ยังมีการผสมผสานรูปแบบ gameplay การต่อสู้แบบ Real Time Tactical Battle บวกกับภาพกราฟิกที่สวยงามตระการตามากขึ้น ทำให้ทางผู้เล่นได้อินไปกับเรื่องราวการผจญภัยไขปริศนาลับเกี่ยวกับตำนานที่หายสาบสูญไป และกิจกรรมใหม่ๆบนเกาะแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำ หาวัตถุดิบใหม่ๆไปปรุงยา และกิจกรรมอื่นๆที่สาวกสาวน้อยปรุงยาต้องมาติดตามกันต่อค่ะโดยเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 26 มกราคมในปี 2021 บนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 และก็ Nintendo Switch ค่ะ เกมสุดท้ายของคลิปนี้ขอกลับมาแนะนำกับเกมลอบสังหารที่หลายคนรู้จักกันกับซีรีส์เกม Hitman ที่ทำภาคต่อออกมาให้สาวกได้หายคิดถึง ภายในเกมที่มีชื่อว่า Hitman 3 นับว่าเป็นเกมแนวแอคชั่นผสมลอบสังหารในมุมมองบุคคลที่ 3 ที่ทำออกมาได้น่าติดตาม มาคราวนี้เราก็จะมารับบทเป็น Agent 47 นักฆ่ามือฉมังสัญชาตญาณดี มีไหวพริบด้วยสติปัญญาอันหลักแหลมของเขานั้น เขาก็จะกลับมาทำภารกิจครั้งสำคัญ ซึ่งเป็นภารกิจครั้งสุดท้ายในการกำจัดองค์กร Providence งานนี้เขาต้องมาเจออุปสรรคมากมายและสถานการณ์ที่บีบบังคับภายในโลกที่ไม่เหมือนเดิม การตามล่าของพวกเขากลับเพิ่มทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นสำหรับเกมนี้ก็จะมีบทสรุปของโลกแห่งการลอบสังหาร หรือจะเป็นการปิดฉากไตรภาค reboot เลยก็ว่าได้ แน่นอนนะคะว่าทั้งฉากภาพกราฟิกเนื้อเรื่อง รวมไปถึงองค์ประกอบของเกมถูกพัฒนาออกมาได้อย่างพิถีพิถัน ให้ความรู้สึกอินตามและทำออกมาในแนวโทน dark กว่า 2 ภาคที่ผ่านมา ตัว gameplay ก็จะเน้นการลอบสังหารตามภารกิจ ทางผู้เล่นจะมีอิสระในการลอบสังหารและการตัดสินใจ พร้อมภารกิจที่ดูท้าทายมากขึ้นส่วนเกมนี้ก็จะมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 20 มกราคมในปี 2021 บนเครื่องเล่น PC สามารถติดตามใน Epic Store รวมไปถึงบนเครื่องเล่น PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X และก็ Nintendo Switch ค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้อิงก็ได้มาแนะนำครบทั้ง 10 เกมกันแล้ว ขึ้นเดือนใหม่ทั้งทีก็มีเกมน่าเล่นดูเยอะ ถ้าหากว่าคุณชอบเกมไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ หากว่าใครที่ชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้กับคนอื่นได้ดูกันด้วยนะ หรือถ้าหากว่าอยากจะดูคลิปเกมอื่นๆอีก สามารถกดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยมีเกมมาอัปเดตอีกเพียบที่อิงอยากจะมาแนะนำกัน ในวันนี้เดี๋ยวอิงต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ